สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม 2568 ครับ แม่นี้เป็นเรือนไทยร้อยนะครับ ผมเพาะเองนะครับ แม่นี้พ่อเป็น น้องเฉียวคงเหนือต่างแม่ครับ ส่วนแม่เขาเป็นลูกสาวทองสุขครับ แม่นี้ก็มีสายเลือดเรือนไทยร้อยครับ ชุดนี้เอาเข้ากับเจ้าเสือดำติดสายแดงหล่อ 341 ครับ พ่อก็เป็นเหลนมหานครนะครับ นี่เป็นหลานมหานครครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ เบาๆครับ คู่ละ 2 เท่า รวมส่งให้ 1 ต่อครับ ขอบคุณครับ